ดูหน่อยเร็ว นี่ ขนมปัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันนะลูกนะ เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ แถวในหมู่บ้านกันอีกนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลย เพราะว่า มีพายุเข้านะคะ ลมแรงมาก นี่เราเพิ่งออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราพามาดูบรรยากาศนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ไปค่ะ บิ๊กโบ๊ท ไปแล้วค่ะ นี้นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใบไม้เริ่มผลิออกมาแล้วนะคะ ก็เริ่มมีความสวยนะคะ ความเขียวชอุ่มขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ ดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ชนิดแรกนะคะ ตระกูลแรกนะคะ ที่มันจะนะคะ หลังจากหมดฤดูหนาวนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ให้ดู ให้ดู เอาความสวยนะคะ มาฝากนะคะ บิ๊กบด เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้กันเลยนะครับ ไปเลยผู้นำทาง
แล้วตรงนู้นมีดอกไม้ครับ
ดอกไม้ดอกเล็กๆ อันนั้นเล็กมากนะ ไป โอเค นี่นะคะ มันจะมีแบบพายุเข้านะคะ ลมจะแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ แถบนี้นะคะ จะมีแบบดอกไม้ออกมาสวยมากนะคะ เป็นดอกมะลิของที่นี่นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะ เดี๋ยว ตอนที่มันออกมานะคะ แม่โบจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ไปค่ะ พาไปดู
ต้องระวังครับ
ทำไมนะครับ
เพราะมี
ทำไมนะ น้องว่าอะไรนะ
ต้องระวังครับ ตรงนี้มัน เป็นกระปุก
ตรงนี้มันสกปรก ต้องเดินดีๆเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นบ้านคนนะคะ ตรงนี้ ดอกนี้นะคะ จะเยอะมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีหลายสีนะคะ แม่โบซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆเลย ไปต่อค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นของประเทศเยอรมนีนะคะ 5 โมงเย็น ตรงนี้นะคะ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะคะ ก็จะเป็น ลงไปในเมืองนะคะ ไปตลาดนะคะ ต้นนี้นะคะก็คือต้นเชอร์รี่นะคะ แต่เป็นเชอร์รี่ป่าจะกินไม่ได้ค่ะ ต้นนี้มันจะเปรี้ยวค่ะ ไปค่ะ เราเดินกันต่อเลย ทำอะไรครับ พี่ก็ทำอะไรครับ
ไม่
ฮะ <laughs> ให้เพื่อนๆทายนะคะ ว่าพี่โบ๊ททำอะไรนะคะ เราเดินมา ได้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ ไปต่อกันเลยค่ะ ให้ดูนะคะ พาพี่โบ๊ทมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็ถือโอกาสนะคะ ถ่ายวิวสวยๆนะคะ มาฝากด้วย
ไม่ต้องกลัว
เราเดินมานะคะ มีฝนตกด้วย เห็นไหมคะ มืดฝน ฝนตกลงมานะคะ เสื้อแม่โบเปียกหมดเลย ฝนตก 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 ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู ดอกไม้กันต่อเลย พี่โบ๊ทซิ่งมาก ฮ่าฮ่า อ่าฮะนี่พี่โบ๊ทเห็น มีดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ เดินต่อครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่สวยๆนะคะ จะมีอยู่จุดหนึ่งนะคะ แม่โบเห็นนะคะ สวยมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ก็คนชอบเดินออกกำลังกายนะคะ เขาบอกว่าเดินเล่นเหมือนเดินเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เดินนะคะ บริเวณรอบหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่โบก็พามาเดินนะคะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวขวาลูก แล้วเดี๋ยวแม่โบจะให้ดูอันนี้ด้วยนะคะที่ทิ้งขวดนะ มันจะมีขวดบางชนิดนะคะขายได้นะคะแล้วก็บางชนิดขายไม่ได้นะคะเราก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่โบให้ดู เหนื่อย หอบหอบหอบเดินหอบ ครับผม เนี่ยเดี๋ยวเดินไปตรงเนี้ยแล้วก็อ้อมไปบ้านโอหมากันพี่โบทจะไปบ้านโอหมากันนะคะ นี่นะคะเป็นที่ทิ้งขวดนะคะก็จะเป็นพวกขวดแก้วมันจะสีนะคะสีขาวนะคะ เป็นขวดใสๆอะค่ะ แล้วก็จะเป็นขวดสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นที่ทิ้งขยะนะคะอันนี้ก็ จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะที่เราใช้แล้วเราก็มาบริจาค หรือว่ามาทิ้งนะคะ ไปต่อ พี่เบิร์ดเข้ามา พี่เบิร์ด ตรงนี้จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวรอให้ช่วงสถานการณ์โควิดดีค่ะบิ๊กโบ๊ทมาเตะฟุตบอลนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนสามี เป็นวัยรุ่นนะคะก็เป็นนักฟุตบอลของ จังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะคะกว้างมากนะคะสนามฟุตบอล เห็นไหมคะ หญ้าเทียมนะคะ จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะของสนามฟุตบอลนะคะ บิ๊กโบ๊ท ค่ะ ก็จะมีเด็กๆนะคะมาเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ อยากให้บิ๊กโบ๊ทเป็นนักฟุตบอลไหม อยากเป็นไหมครับ มาครับไป เดี๋ยวเราต้อง ไปถ่ายดอกไม้นะคะ ก็อยู่ใกล้เลยนะคะที่บ้านแล้วก็สนามฟุตบอลนะคะ ก็กว้างใหญ่นะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไกลๆนู่นนะคะก็ หลังบ้านพ่อสามีนะคะ ก็จะเป็น เหมือนโรงยิมอะค่ะอาคารใหญ่นะคะ ไกลๆนู่นนะคะ อันนั้นหลังบ้านพ่อเลยเปิดประตูหลังบ้านมาก็จะเจอ ไปค่ะ อันนี้เราพามาอ้อมนะคะเพื่อที่จะพาไปถ่ายดอกไม้นะคะ แม่บัวเดินนะคะ เหนื่อย หอบมากเลยตอนนี้ เพราะว่าเราเดินมา ขึ้นเขาขึ้นควนนะคะตรงนั้นเป็นควนนะคะเมื่อกี้ ตรงนั้นจะเป็น ป้ายรถเมล์นะคะ เห็นไหมคะป้ายรถเมล์นะคะ ก็นั่งรอรถเมล์ เวลาจะไปในเมืองนะคะ ก็มารอได้ วิวัฒน์ครับเราต้องข้ามไปอีกฝั่งนึงลูก เดินนะคะ อันนี้ก็เป็นสนามเหมือนสนามกีฬานะคะ เดี๋ยวแม่โบให้ดูนะคะ เป็นเหมือนสนามกีฬานะคะ ตรงนี้ ก็มีแบบวิ่งนะคะ เป็นกีฬาแบบวิ่งนะคะ แล้วก็พวก กระโดดไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ฮะ
เมื่อกี้แม่ก็มาตรงนี้
ทำไมครับ นี่ เราเดินมาเดินมา เดินไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แต่ว่าลมแรงมากนะวันนี้ลูกนะ ใช่ไหม วันนี้ลมแรงมากนะคะ ก็มีพายุนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ที่ทิ้งขวด มันก็จะแบ่งเป็นสีๆใช่ไหมลูก ให้เราขวดมาทิ้ง อันนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียน <laughs> เดินเดินเดิน เอาบรรยากาศมาฝากข้างหลังจะเป็นโรงเรียนนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆนะคะ โอ้โห ได้ยินเสียงลมกันไหมคะ ลมแรงมากๆ เด็กชายบิ๊กโบ๊ทนั่งพักผ่อนแล้วค่ะ น่ะ เป็นยังไง
ลมครับ
นั่งแล้วเหรอ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูดอกไม้ตรงนั้นน่ะ เห็นแล้วเยอะมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กัน บิ๊กโบ๊ทพาไป ดูดอกไม้ ดูดอกไม้ นี่นะคะ เอามาฝากนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ อันเนี้ย นี่นะคะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมาก แม่โบไม่รู้จักนะคะว่ามันเป็นดอกอะไรนะคะ แต่ก็สวยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยจะสวยมากนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ เห็นไหมคะ ดอกเล็กสวยสวยนะคะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมาก ลมแรงมากๆนะคะ มีพายุเข้านะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้สีขาวอย่างเงี้ยค่ะ จะเยอะมากนะคะ สีขาวเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้สีม่วงสวยๆนะคะ นี่นะคะสีม่วง แต่ว่าสีม่วงมันเริ่มจะบานแล้วนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะที่มันเป็นหน่อๆออกมาใหม่อะค่ะกำลังออกเลยนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้หน้าบ้านพ่อสามีนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ สีม่วงนะคะกำลังออกนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ นี่ให้ดูค่ะ สีม่วงสวยๆเลย แน่นเลยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้ดอกยังตูมๆอยู่นะคะ ยังไม่บานเลยนะคะ นี่แน่นมากเลยนะคะ สีม่วงสวยมาก สวยสุดๆเลย นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ แต่ว่ากำลัง เป็นดอกตูมๆนะคะ ยังไม่บานนะคะ นี่นะคะ จะเป็นตระกูลทิวลิป แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีสีม่วงอีก นี่ สวยๆกันเลยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆให้ชมนะคะ เมื่อกี้นะคะ แม่โบเดินมานะคะ ก็ ผ่านร้านนะคะ ขนมปังแล้วก็ ร้านขายของนะคะ ของ รัสเซียนะคะ แม่โบเข้าไปนะคะ ก็ได้ของกินมานะคะ แล้วก็ได้องุ่นมา เดี๋ยวแม่โบ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่ง ที่สนามเด็กเล่นกันตรงนั้นนะคะ หลังบ้าน พ่อแม่สามีนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่โบเอามาให้ดูนะคะ หิวแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน บิ๊กโบ๊ทได้ เยลลี่บิ๊กโบ๊ทกินหมดแล้ว ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนี้กันนะลูกนะ ไปเลย สนามเด็กเล่นบิ๊กโบ๊ทมาเล่นประจำนะคะ ตรงนี้ นั่นน่ะหลังบ้านนะคะ บ้านพ่อ ถึงแล้ว โอ้เมื่อกี้แม่โทรมาถามแล้วค่ะว่าอยู่ไหนกันแล้ว ให้บิ๊กโบ๊ทนั่งเล่น บิ๊กโบ๊ทมาเร็วมากินกัน เดี๋ยวแม่โบจะให้ดูเสียงลมแรงมากเลยเห็นไหมคะ ลมแรงมากนะคะ พายุเข้านะคะ ตอนนี้ ที่เยอรมัน พายุเข้านะคะ เดี๋ยวแม่โบตั้งกล้อง ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูองุ่นนะคะ ที่ซื้อมา คือ ยังไม่เคยกินนะคะองุ่นแบบนี้นะคะองุ่นแบบนี้ไม่เคยกินนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะให้ดูค่ะ องุ่นลูกโตๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบองุ่นไร้เม็ดนะคะ แม่โบซื้อมา2ช่อนะคะ เดี๋ยวกลัวถุงมันจะปลิว พี่โบ๊ทมาถือองุ่นให้เขาดูหน่อยเร็ว อ่ะถือดีๆถือตรงนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่
ก็ไม่เล็กปะกะ
ระหว่างเรามาเดินนะคะ เราได้องุ่นมานะคะ ให้ดูหน่อยเร็ว นี่ให้ดูเลย ช่อโตๆเลยเห็นไหมอู้อร่อยนะคะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วนะคะเขาล้างให้ชิมนะคะ เมื่อกี้ในร้าน ไม่มีเม็ดนะคะแม่โบซื้อมาทั้งหมดนี้นะคะ เฉพาะองุ่นนะคะ เมื่อกี้4 ยูโร 50นะคะ ก็ประมาณ200 บาทนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตีให้เป็นเลขกลมๆนะคะ ประมาณ200 บาทนะคะ จะให้ดูปลา แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว นี่ค่ะ เป็นปลาเค็ม นี่นะคะ ปลาเค็มแม่โบเคยซื้อไปกินแล้วครั้งหนึ่งค่ะ อร่อยมากนะคะ นี่ แล้วก็ขนมปังนะคะ แม่โบซื้อขนมปังมาด้วย เรามากินขนมปัง กันดีกว่า นี่นะคะ ขนมปัง มากินไหม มาเร็ว ไม่รู้ แม่โบไปแล้วนะคะ ขอตัวไปกินขนมต่อก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ